สวัสดีค่ะ พบกับหนุ่ยมังกี้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้หนุ่ยก็มีรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ มานำเสนอให้กับลูกค้า รถคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าเนี่ยหากันเยอะมากเลย พอดีก็มีคันนี้เข้ามา อยากจะแนะนำค่ะ ให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะคะ วันนี้นะคะเป็น CX-3 นะคะ
ครับสำหรับรถยนต์ที่ทางมังกี้คาร์นำมาเสนอในวันนี้ก็คือเจ้ารถ Mazda CX-3 รุ่น 2.0S ปี 2017 รถยนต์ระดับ Crossover ที่มาพร้อมรูปลักษณ์สปอร์ตสไตล์ Mazda CX-3 รุ่น 2.0S จะเรียกว่าเป็นมินิ SUV ก็ได้ครับ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องเบนซินขนาดความจุ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 156 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แถมแรงบิด 204 นิวตันเมตรที่ 2,800 รอบต่อนาทีด้วยนะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้ 6 สปีดที่มาพร้อม manual mode ด้วยครับ รูปลักษณ์ภายนอกกระจังหน้าที่เห็นเป็นแบบ Signature Wing พร้อมกรอบโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED พร้อมไฟ LED Daytime ไฟตัดหมอกหน้าที่ดีไซน์ไว้ในแนวตั้ง ส่วนไฟท้ายนั้นเน้นทรงสปอร์ต ช่วงล่างมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสีรมดำ ยาง 215/50 R18 ที่เจ๋งอีกจุดคือท่อไอเสียคู่ปลายท่อโครเมียมแบบสปอร์ต มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ สีโดยรวมภายในตัวรถออกโทนดำและน้ำเงินวาว ที่เท่เลยคือเบาะนั่งที่หุ้มด้วยวัสดุหนังและผ้าลักซีสีดำเดินด้ายด้วยสีแดง แผงตกแต่งประตูและคอนโซลกลางแซมแดงประกอบด้วยสีเงินวาวลวดลายคาร์บอนเคฟรา เบาะนั่งด้านหลังปรับพับได้แบบ 60-40 ม่านวัดรอบเครื่องยนต์พร้อมจอแสดงเหนือพวงมาลัย Active Driving Display แบบสี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรงสปอร์ตคล้าย Mazda CX-9 ที่ให้อารมณ์ทั้งสวยและทรงพลัง จึงไม่แปลกที่เจ้า Mazda CX-3 2.0S จะสามารถยกระดับให้คุณด้วยสนนราคานำเสนอจากเต็นท์มังกี้คาร์ที่ 589,000 บาทเท่านั้นครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 589,000 บาท ถ้าใครชอบความคล่องตัวที่มีสมรรถนะสูงแถมประหยัด ขอแนะนำรถคันนี้ที่จะปฏิเสธทุกความธรรมดา ดำดุดีมีระดับกับ Mazda CX-3 2.0S จับจองเป็นเจ้าของได้ที่มังกี้คาร์เท่านั้นครับ คุณเลือกรถที่ชอบเรามอบรถที่ใช่ อุ่นใจได้ที่มังกี้คาร์เท่านั้นครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ CX-3 คันนี้นะคะ สวยอย่างที่หนุ่ยบอกหรือเปล่าเอ่ย ยังไงเพื่อนๆลองดูนะคะสำหรับราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 589,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ คันนี้สามารถจัดได้เต็มเลยทีเดียว ยังไงก็แวะเวียนเข้ามาชมได้ที่ Monkeycar นะคะ หรือสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ใต้นี้เลย ยังไงวันนี้หนุ่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าหนุ่ยจะนำรถสวยๆดีๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆชมกันอีกค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ